พี่น้อง ข้อยสิพาเจ้ามาเบิ่งของใหญ่พี่น้อง <laughs> มาเบิ่ง มาเบิ่งหมึกกระดองใหญ่พี่น้อง เจ้าเบิ่งนี่ มื้อนี้คุณสาไปช็อป ไปช็อป ก็เลยสั่งว่ามีหมึกบ่ เราไปพ้อหมึกกระดอง พี่น้อง ตัวนี้ 2 กิโล 6 ขีดพี่น้อง เบิ่งนี่ 21 ยูโรตัวเดียวนี่ 21 ยูโร เป็นเงินบ้านเฮาคิด 33 เนาะพี่น้องคิดเบิ่ง บอกเมนูแหน่พี่น้อง เฮ็ดหยังกินให้หมึกดองใหญ่ปานนี้ โตบักใหญ่เด้นี่ แต่เขาบ่ทันได้แบะเด้พี่น้อง เขาบ่ทันได้แบะ เขาต้องมาแบะเอง มาคั่วเอง มึงตามงงๆ ของใหญ่พี่น้อง ของใหญ่ ของใหญ่ฝรั่งเศส มื้อนี้ได้อาหารเลมาหลาย อาหารเลสด แล้วไปห้างใหญ่ แล้วบ่ให้คุณภรรยาไปด้วย ไปคนเดียวได้ตามสั่ง มาเบิ่งปลาเสือบาเถอเมืองฝรั่งเศส มันคือกะพงบ่พี่น้อง คล้ายๆ ปลากะพงเนาะ ใครมีเมนูอะไรบอกหน่อยสิจ๊ะ นี่ ข้อยว่าสิมานึ่งใส่เห็ด นง มีสลัดงาม เออ ข้อยต้องนึ่งแล้วก็มาพันมาห่อเนาะพี่น้อง อบหื้อนึ่ง ได้เมนูแล้ว ได้เมนูแล้ว มาเบิ่งหอยหวานพี่น้อง นี่หอยหวานฝรั่ง เป็นอย่างนี้จ้ะ หอยหวานฝรั่ง นี่เขาเอิ้นหอยบูโร หอยบูโร เป็นจั่งซี้พี่น้อง นี่หอยหวาน มันคล้ายๆ หอยจูบเนาะ แต่ว่ามันเป็นอยู่ทะเล นี่เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้ หอยหวานยังบ่ทันได้ล้างเลยนี่ ถ้ามันไตมันสิอ้าปาก อันนี้แสดงว่ามันสลบแล้วนี่ ข้อยสิมาต้มจิ้ม แล้วก็ตำแตง บักหุ่งบ่มีพี่น้อง บักหุ่งเขาบ่ได้มาส่ง บ่ได้ออกไปไส บักหุ่งบ่มีกิน สิตำแตงเอา ต้มเนาะ แซ่บแซ่บ สดนี่หวานๆ เด้อพี่น้องนี่ ลาบก็แซ่บ ก้อยก็แซ่บเนาะ เดี๋ยวต้องคิดเห็นเมนูอยู่ นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง เอามาให้พวกเจ้าเบิ่ง เอาหอยหวานฝรั่งเศสมาให้พวกเจ้าเบิ่ง เป็นจั่งซี้ล่ะ ข้อยมักจิ้มแล้วก็จิ้มขี้มานำ ข้อยเคยกินพวกเจ้าเบิ่งแล้วนี่ หอยบักใหญ่นี่ หอยหวาน นี่ อันนี้ก็เป็น คิดว่าปลากะพงล่ะพี่น้องนี่ นี่ อันนี้พร้อม โอ้ย ตัวบักใหญ่ โอเคเด้อพี่น้อง เอามาให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เอาของใหญ่มาให้เบิ่ง เดี๋ยวสิไปจัดการเมนูนะจ๊ะ นะจ๊ะ หวัดดีจ้า ขอบคุณทุกกดติดตาม ทุกกดไลค์ ทุกกดแชร์ มีบ่ล่ะ ว่าคือเก่าล่ะเนาะ แล้วกะสิตามหาพี่น้องคือเก่าล่ะเด้อ ไปซ่าแน่ก็จะว่ากันเด้อพี่น้อง ยากยังตาเห็นล่ะ ยากยังยากน้ำไหล <laughs> แล่นวอวอฟอวอ แล่นม่วน โอเคจ้า ส่ำนี้ล่ะ เว้าไปโดนๆ แล้วก็ขยายภาพโดนๆ เป็นหยัง พอให้ได้วินาทีเพิ่ม เดี๋ยวสิว่าสั้นโพด ผู้ลางคนก็ว่ายายเจ้าคือเฮ็ดสั้นแท้ เม้นบ่ทันได้ได้ซ้ำพะนะ โอเค โอเคเนาะพี่น้องเนาะ นี่มาเบิ่งของใหญ่ข้อยสิล้าง บ๊ายบาย จุ๊บๆ